พระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์นี้ อายุราว 1,400 ปี สร้างด้วยหินแกรนิตสีดำ แล้วทาทองทับทั้งองค์ เป็นฝีมือของตระกูลช่างพุทธคยา ซึ่งมีชื่อเสียงในการสร้างพระพุทธรูปด้วยหินแกรนิตสีดำ เมื่อพระถังซัมจั๋งเดินทางมาที่นี่ในพุทธศตวรรษที่ 12 ก็พบว่ามีพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์นี้ประดิษฐานอยู่ก่อนแล้ว พระพุทธรูปองค์นี้คือตัวแทนของพระพุทธเจ้าขณะประทับตรัสรู้ เพราะด้านหลังคือตำแหน่งของต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตก เท่ากับว่าพระพุทธรูปนั่งหันหลังให้ต้นโพธิ์และหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มองไปทางแม่น้ำเนรัญชรา เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้า ปัจจุบันบริเวณภายในพุทธคยาอยู่ในความดูแลของพระภิกษุที่ถูกมอบหมายให้ดูแล ทั้งการจัดระเบียบความเรียบร้อย และการต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ภายใต้การบริหารของคณะกรรมการสองฝ่าย ตามกฎหมายพุทธคยาปี 2492 ตลอดเวลากว่า 40 ปีที่พยายามกอบกู้พุทธสถานคืนมาสู่ชาวพุทธ ท่านธรรมปาละได้ตระเวนเดินทางไปต่างประเทศ เพื่อเผยแพร่ธรรมะและหาแนวร่วม ทำให้พระธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ทั้งในทวีปยุโรปและอเมริกา นับตั้งแต่นั้น ชาวพุทธจากทั่วโลกต่างรู้จักพุทธคยา และหลั่งไหลมาสักการะมหาสังเวชนียสถานแห่งนี้ตลอดเวลา ที่สำคัญได้ส่งผลให้ผู้คนเริ่มตื่นตัวกับการค้นหาแหล่งโบราณคดี ที่กล่าวไว้ในพุทธประวัติโดยรอบเมืองพุทธคยากันอย่างขนานใหญ่ เมื่อแรกที่พระพุทธเจ้าเสด็จออกบรรพชา ลัทธิความเชื่อของพราหมณ์ในเวลานั้น ก็คือการแสวงหาหนทางบรรลุความหลุดพ้น เพื่อการเข้าถึงพรหมในที่สุด โดยการปฏิบัติในสองแนวทาง ทางหนึ่งคือการบำเพ็ญตบะ ซึ่งเป็นการทรมานร่างกาย อีกทางหนึ่งคือโยคะ เป็นการฝึกใจเพื่อให้ดวงจิตบริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าได้เลือกศึกษาในแนวทางโยคะกับอาจารย์สองสำนักในแคว้นมคธ จนจบขั้นสูงสุด แต่ก็ยังไม่เห็นผลสำเร็จอย่างแท้จริง จึงเสด็จออกจากสำนักดาบส เพื่อจะค้นคว้าด้วยตัวพระองค์เอง โดยการฝึกฝนในแนวทางบำเพ็ญตบะ ซึ่งเป็นการทรมานกายอย่างหนักที่สุด จากมหาโพธิวิหารข้ามแม่น้ำเนรัญชราไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือราว 25 กิโลเมตร จะมองเห็นหน้าผาสูงชันบนทิวเขาที่ทอดยาวไปไกล ที่นั่นคือดงคสิริ ที่เชื่อกันว่าเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญตบะ เพื่อบรรลุถึงความหลุดพ้น ด้วยการทรมานร่างกาย ภายในถ้ำเล็กๆบนเขา
This is the cave.
ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้มีวัดทิเบตมาตั้งอยู่ และกลายเป็นผู้ดูแลสถานที่ไปโดยปริยาย ภายในถ้ำมีพระพุทธรูป ปางบำเพ็ญทุกรกิริยา ที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยมาสร้างไว้ พระพุทธเจ้าทรงค้นพบว่าการทรมานร่างกายมากเพียงใด ก็ยังไม่ใช่หนทางที่จะพ้นทุกข์ได้ พระองค์จึงหยุดการบำเพ็ญตบะ และกลับมาฉันอาหารให้ร่างกายแข็งแรงเช่นเดิม เพื่อที่จะมีกำลังวังชาศึกษาหนทางตรัสรู้ต่อไป พระพุทธเจ้าทรงดำริว่า การกระทำใด ๆ จะสำเร็จได้ ควรเดินทางสายกลาง ไม่หย่อนเกินไป และไม่ตึงจนเกินไป พระพุทธเจ้าทรงกลับไปใช้ทางปฏิบัติของโยคะ คือทำจิตให้เป็นสมาธิ แน่วแน่บริสุทธิ์ แต่ครั้งนี้พระองค์ได้ทรงค้นคว้าทางจิตต่อไป จากขั้นสูงสุดที่เคยเรียนมาจากพระอาจารย์ดาบส จนกระทั่งเกิดพระปัญญาซึ่งเรียกว่าญาณขึ้น จนนำไปสู่การตรัสรู้ในที่สุด